ก็จะเป็นการเลือกรองประธานสภาคนที่สองแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับด้วยในวพิเชษเชื้อมงพานครับได้พ้นจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สองก่อนวาระอันเนื่องจากการลาออกจากตำแหน่งตามรัฐนูลมาตราที่1 1 8วงเล็บสองจึงเป็นเหตุให้ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่สองว่างลงดังนั้นจึงจะขอให้ที่ประชุมนะครับดำเนินการเลือก รองประธานคนที่สองต่อไปซึ่งในการเลือกรองประธานนั้นตามข้อบังคับข้อ7ประกอบประกอบข้อ6นะครับได้กำหนดให้สมาชิกแต่ละท่านเสนอชื่อได้หนึ่งชื่อและต้องมีผู้รับรอง20คนนะครับแล้วก็ผู้ที่ถูกเสนอชื่อนะครับต้องแสดงวิจัยทัน์ต่อที่ประชุมด้วย <S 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 ในกรณีที่เสนอชื่อเพียงชื่อเดียวก็ถือว่าผู้นั้นได้รับ การเลือกให้เป็นรองประธานสภาคนที่2ครับแต่ถ้ามีเสนอหลายชื่อก็ต้องเลือกโดยลงคะแนนรับนะครับครับต่อไปขอเชิญท่านสมาชิกเสนอชื่อผู้ที่สมควรจะเป็นรองประธานสภาคนที่2ครับเชิญครับกล่าเรียนรรท่านประธานที่รบสรวงเทียนทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้วพักเพื่อไทยครับ ขออนุญาตเสนอชื่อผู้เหมาะสมได้รับการแต่งตั้งเป็นรองประธานสภาคนที่สองคือนายพารดอนปิสนานันทกุลสมาชิกสภาผู้แทรนราษฎรจังหวัดอ่างทองเป็นรองประธานคนที่สองครับขอผู้รับรองด้วยครับครับขอบคุณครับขอบคุณท่านสรวงเกียนทองครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ ได้เสนอชื่อคุณพระดอนปิชนะนทกุลไปรองประธานสภาคนที่สองมีผู้รับรองถูกต้องนะครับมีผู้ใดจะเสนอท่านอื่นไหมครับครับถ้าไม่มีก็ต้องขอขอบคุณครับขอเชิญคุณพระดอนปิชนะนทกุลได้แสดงวิจัยทัศน์หนาทีเช่นเดียวกันครับเชิญครับท่านประธานที่เคารพครับพระดอนปิชนันทกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทองพักภูมิใจไทยครับผมเป็นเกียรติครับรู้สึกเป็นเกียรติที่วันนี้ได้รับการเสนอชื่อจากเพื่อนสมาชิกผมต้องขอบคุณทางพักภูมิใจไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติผมมาเป็นตัวแทนของพักได้เสนอต่อวิปรัฐบาลและวิปรัฐบาลได้เป็นมติ ของวิปรัฐบาลให้เสนอชื่อผมดำรงตำแหน่งงานทรงเกียรติเป็นผู้ช่วยท่านประธานในฐานะผู้ช่วยประมุขฝ่ายนิติบัญญัติไม่ใช่เป็นเกียรติเฉพาะตัวผมแต่เป็นเกียรติของคนจังหวัดอ่างทองเพราะฉะนั้นผมต้องขอบคุณทางพรรคภูมิใจไทยโดยท่านหัวหน้าพักท่านอนุทินชาญวิรกุลและเพื่อนสมาชิกทั้งหมดและวิปรัฐบาลครับ ท่านประธางครับผมใช้เวลาที่นี่17ปีนับไปนับมาแล้วเกือบจะครึ่งชีวิตของผมแล้วครับที่ผมใช้เวลาอยู่ที่นี่ผมทำงานอยู่ที่นี่ผมผูกพันกับองค์กรแห่งนี้ผมผูกพันกับสภาจนกลายเป็นเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของผมเมื่อที่นี่เป็นบ้านหลังที่สองของผมผมก็อยากจะ เห็นบ้านหลังที่สองของผมมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นที่เชื่อมัน่นเป็นที่ศรัทธาของพี่น้องประชาชนการจะสร้างความเชื่อมัน่นให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนไม่ใช่เกิดขึ้นจากท่านประธานไม่ใช่ไม่ใช่เกิดขึ้นจากรองประธานทั้งสองคนแล้วครับแต่เกิดขึ้นจากสมาชิกรัฐสภาสมาชิกสภาของพวกเราทั้ง493ชีวิตที่เหลืออยู่ ในฐานะประธานและรองประธานของสภาผู้แทนพวกเรามีหน้าที่ที่จะอำนวยความสะดวกและก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนสมาชิกในการที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองให้สูงที่สุดประธานและรองประธานมีหน้าที่อำนวยความสะดวกและปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะให้เพื่อนสมาชิก ได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารและทําหน้าที่ได้อย่างมีประสิะสทธิภาพสูงสุดท่านประธานที่เคารพครับแม้ว่าสถานะของผมเองก็เหมือนกับท่านประธานและเหมือนกับเพื่อนสมาชิกคือเราเป็นสมาชิกพรรคการเมืองครับเราปฏิเสธการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ได้แต่ผมให้คำมั่นสัญญากับท่านประธานแล้วก็ให้คามั่นสัญญากับเพื่อนสมาชิกครับว่าผมจะไม่เป็นเป็นรองประธานสภา ของพรรคภูมิใจไทยผมจะไม่เป็นรองประธานสภาของเพื่อนสมาชิกฝ่ายรัฐบาลแต่ผมจะเป็นรองประธานสภาของสภาแห่งนี้ของเพื่อนสมาชิกทั้ง493คนผมจะทำหน้าที่ในฐานะผู้ช่วยของประมุขฝ่ายนินติบัญญัติผมจะทำหน้าที่ที่ท่านประธานได้มอบหมาย ให้ผมปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเต็มกำลังสติปัญญาของผมผมจะยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขผมจะช่วยท่านประธานในการที่จะทำให้สภาแห่งนี้เป็นสภาของพี่น้องประชาชนเพื่อสมาชิกหลายท่านพูดว่าสภาแห่งนี้ไม่ใช่สภาของพวกเรา แต่เป็นสภาของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดพวกเราจะช่วยกันทําให้สภาหแห่งนี้เป็นสภาของพี่น้องประชาชนครับพื้นที่ทั้งในส่วนที่เป็นอาคารสถานที่พี่น้องประชาชนจะต้องได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นลานประชาชนหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นตำลีของท่านประธานที่จะทําห้องสมุดล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ จะทําให้ประชาชนนั้นเข้ามาได้ใช้ประโยชน์กับอาคารสถานที่ให้ได้มากที่สุดนอกจากนั้นในเรื่องของข้อมูลข่าวสารพี่น้องประชาชนก็จะต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของสภาผู้แทนราษฎรให้ได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดสภาจะต้องเป็นประเป็นสภาที่โปร่งใสเป็นสภาที่ตรวจสอบได้เป็นสภาของพี่น้องประชาชนผมย้ํากับท่านประธานครับว่าผมจะไม่ใช้ตําแหน่งหน้าที่ ในการฉวยโอกาสสร้างประโยชน์ทางการเมืองให้กับพรรคการเมืองหรือให้กับตัวของผมเองผมย้ำกับท่านประธานในท้ายที่สุดอีกครั้งครับว่าผมจะไม่เป็นรองประธานสภาของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งจะไม่เป็นรองประธานสภาของฝ่ายรัฐบาลแต่ผมจะเป็นรองประธานสภาของเพื่อนสมาชิกทั้ง493คนจากวันนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งวันสุดท้ายของการปฏิบัติหน้าที่ผมไม่รู้ละครับว่าผมจะทำหน้าที่ได้ดีหรือเป็นกลางในสายตาของใครได้มากน้อยแค่ไหนแต่ผมยืนยันกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกว่าผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดผมจะทำหน้าที่ร่วมกันกับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทั้งหมดเพื่อที่จะสร้างศรัทธาเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นและเพื่อที่จะสร้างเกียรติยศให้กับสภาแห่งนี้ เป็นที่ชื่นชิ่เชิดหน้าชูตาของพี่น้องประชาชนขอพระคุณครับครับขอบคุณคุณพระดอนพิจนาเนตคุณครับว่าที่รองประธานสภาคนที่สองครับท่านสมาชิกครับวันนี้เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าเราสบายใจเป็นอย่างยิ่งครับที่บรรยากาศของสภาวันนี้ทั้งพรรคร่วมฝ่ายา้านและพรรคร่วมรัฐบาลได้แสดง ท่าทีที่เราต้องการที่จะทํางานให้สภา,าของเรา,รารลุกไปข้างหน้านะครับผมขออาศัยช่วงนี้รรเรียนตน้นกับกับเดี๋ยวสักครู่ครับเรียนต้นสมาชิกว่าผมจะรีบดำเนินการเพื่อน,นําความกับบางคนทูลโปรดเก้าแต่งตั้งรองประธานทั้งสองเพื่อจะมาช่วยสภาของเราทํางานอย่างมีประสิทธิภาพอีก3ปีข้างหน้าเราคงจะเห็น การพัฒนาสภาของเราเพื่อประชาชนและสมาชิกของเราจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ผมว่าดีมากครับเราไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องต่างๆที่ที่ที่ได้ประโยชน์น้อยวันนี้เราได้ประโยชน์ล้วนๆนะครับครับท่านบี